Stop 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 ก็ลืมความกลัวผีไปเลย <laughs> นั่งเฝ้าแมวไม่ให้แมวเลียไข่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OH Life Vlog ค่ะ โอหายไปนานเพราะว่าที่บ้านมีความอลเวงนิดนึง เพราะว่าโอมีสมาชิกมาเพิ่มใหม่เนาะก็คือน้องมาริโอนี่แหละ ช่วงแรกๆเนาะโอก็ทำตามคำแนะนำของกูรูเนาะเขาก็บอกว่าให้แยกพื้นที่ที่น้องอยู่เนาะคือให้น้องแบบมีความ มั่นใจเชื่อใจเราอะค่ะ ว่าเราคือหมามีคนใหม่เนาะ ให้สนิทกันก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆแบบให้น้องแบบมีความมั่นใจแล้วก็อยากจะแบบสำรวจบริเวณที่เหลืออะไรเงี้ยคืนแรกก็ร้องเหมียวเหมียวเหมียวไม่หยุดเลยค่ะเอ็ดดี้ก็เป็นระส่ำระสายเสียงอะไรว่าอะไรเงี้ย แล้วก็คำแนะนำเขาก็คือไม่ให้เห็นกันแล้วก็ให้อาหารแบบมีประตูกั้นหรือมีฉากกั้นนะเนาะ คือให้เขาเหมือนแบบรู้สึกว่า กินข้าวร่วมกันกับแมวตัวอื่นอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆค่อยๆเปิดให้เขาเห็นว่า เห็นกันนะคะ คือแยกไม่ให้เห็นกันแล้วก็กินข้าวตรงกันข้ามทางประตูกันแล้วก็พอเริ่ม โอเคแล้วก็ค่อยให้ เห็นหน้ากันได้โดยการมีอะไรที่มาแบบ เบี่ยงเบนความสนใจโดยการใช้ของเล่นเนี่ยค่ะก็เลยให้แบบอยู่คนละประตูด้านประตูใสกันอะไรเงี้ย ก็ใช้ของเล่นมาเบี่ยงเบนความสนใจ ก็ทำอยู่อย่างนี้ประมาณ 2-3 วันค่ะเพื่อนๆ เอ็ดดี้ก็แรกๆก็ขู่น้องค่ะขู่น้องใหญ่เลยส่วนน้องนี่ innocent มันเล่นอย่างเดียวมันไม่สนใจ ทีนี้โอก็เลยให้ฮิวถามคนที่เป็น breeder เอ็ดดี้อ่ะเพราะเขาเคยเอาแมวใหม่มาบ่อยๆเนาะว่าเขาทำยังไงเขาบอกว่า เขาก็ให้มันแบบจัดการตัวมันเองค่ะเพื่อนๆเขาก็ เอารวมกลุ่มเลยอะไรเงี้ยโอก็เลยลองดู ช่วงแรกๆเอ็ดดี้ก็ไล่กัดน้องอย่างเดียวนะเพื่อนๆ แต่เอ็ดดี้โอดูสังเกตดูแล้วไม่ได้กัดน้องแบบลงเขี้ยวนะคือเอาหน้าไปแบบขยำขยำแต่น้องอะโวยวายร้องเสียงดังแต่ถ้าเกิดมันเริ่มแบบ เข้มข้นเกินโอก็จับแยกค่ะก็คือเรา ก็ยัง supervise อะค่ะก็คือยังดูอยู่ห่างๆ พอเห็นว่าเอ็ดดี้แบบกัดน้องแรงโอก็เลยใส่เสื้อแจ็คเก็ตให้เอ็ดดี้เพราะว่าจะได้แบบ ลดความวิ่งความแรงความกระโจนใส่น้องเนาะ ซึ่งมันก็ช่วยลดได้แล้วก็มันก็ได้ประโยชน์อีกทางนึงก็คือเอ็ดดี้ก็มีความแบบชินในการใส่เสื้อกั๊กอะไรเงี้ย จากที่แบบไม่เคยเดินเลยเดี๋ยวนี้ก็เดินเหินแล้วก็วิ่งได้อะไรเงี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นต้นไม้ไม่ได้ก็กระโดดได้อะไรเงี้ย โอก็สังเกตดูนะถ้าเกิดว่าน้องเจ็บจริงๆอ่ะน้องก็คงหาที่หลบที่แอบเอ็ดดี้แล้ว No No Stop Stop Stop
Wow. Look, bluebells. Look, bluebells. Suave. Suave.
ว้าว Ooh. Well found you.
I rule.
Thank you. สวัสดีเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคนค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ 6 พฤษภาคมนะคะ ตอนนี้โอมาอยู่ตรงถนนแถวบ้าน <laughs> ฮิวเป็นคนหาเจอ bluebell โอบอกฮิวว่าโออยากเห็น bluebell เยอะๆ ฮิวก็เลยหา นี่ค่ะ ฮิวก็เลยขับรถพาโอมาดู เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศนะ ดูหน้าโอแค่นี้พอ <laughs> เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยมาก
Through the bluebells, through the bluebells, follow me, come tiptoe through the bluebells. Okay.
โอ้ ไปถึงนู้นเลย เริ่มโหลงเหลงแล้ว เนี่ย ยาวเหมือนกันนะเพื่อนๆ โอเดิน โอจะไม่เปิด sound music นะ จะใช้เสียง bird song เสียงนกร้องกับเสียงแกะร้อง เสียงรถ mountain bike ของ farmer แถวนี้นะ ถ้าเพื่อนได้ยิน นี่แหละ สวยอ่ะ Thank you หิว Thanks again finding me this very beautiful.
Yeah.
Love it.
You thought you had to go to Leeds.
Yeah, I thought I have to travel down south to see this.
สวยมากเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่โอมาอยู่เนาะ ก็ตามล่าหา bluebell <laughs> อยากดู bluebell ไม่ได้ดู ฮิวบอกว่าตอนฮิวไปปั่นจักรยานเนาะกับเพื่อนชื่อริชาร์ดอ่ะ ริชาร์ดก็ชี้ให้ฮิวบอกว่าเนี่ยซอยนี้แหละเข้าไปนะ ช่วงสปริงอ่ะมันจะมีดอก bluebell ฮิวก็เลยลองมาสำรวจดูเมื่อวานนี้ ลมเริ่มมาละ ก็ปรากฏว่าฮิวก็เจอ โอ้โห ดีใจมากเลย แล้วก็อยู่ริมแม่น้ำด้วยเพื่อนๆ เยอะมากเลย สวยอะ่ะ ตอนแรกอ่ะโอก็อิจฉาคนที่อยู่ทางใต้ของอังกฤษเนาะ ว่าโอ้มี bluebell สวยอ่ะ เขาพากันถ่ายรูปมา มีสวนดอกไม้ให้ไปเที่ยวกันเยอะทำไมเรา หา bluebell ไม่เจอสักทีในที่สุดก็ได้เจอแล้ว bluebell สวยมาก เป็นพรมสีม่วงเลยเพื่อนๆเอ้ย สวย แต่มันไม่มีกลิ่นนะ ไม่เหมือนดอก rapeseed ดอกที่เขาเอาไปทำน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชเละจาก rapeseed oil อันนั้นอาจจะมีกลิ่นหอม บางคนคงจะเหม็นนะ แต่สำหรับโอว่าหอม สวยอะ่ะ เดี๋ยวหา จุดแลนส์ จุดดีๆ ที่มันถ่ายรูปออกมาแล้วสวยภาพนิ่งอะเนาะ สวยมากเลย อากาศก็เป็นแบบเย็นประมาณ เลข2ตัวเพื่อนๆ หลักสิบน่ะ ก็เป็นแจ็คเก็ตบาง ไม่ต้องหนามาก แล้วก็ผ้าพันคอเอาอยู่ เนี่ยเวิร์กนี้สวยสวย สวยจังเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สวยเนาะ ผมชอบบรรยากาศที่มันแบบมีเสียงนกร้องนี่แหละ โอ้เดินไปเดินมาเดินเข้าไปจะลึกๆๆๆโอ้ก็เริ่มรู้สึกว่าอ้าวปกติเวลาเข้าป่าโอจะกลัวผีนี่หว่า แล้วโอก็จะไม่อยากเข้าป่า แต่อันเนี้ยด้วยความที่มันมีดอก bluebell ไง <laughs> โอก็เดินตามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดตรงที่มันมีดอกอะเนาะ ดอกมันเริ่มเบาบางอะไรเงี้ย ก็ลืมความกลัวผีไปเลย <laughs> คือมันไม่ใช่ป่าแบบป่าดิบมาก ตรงนี้เป็นถนนเนาะ ตรงนั้นน่ะเป็นถนน แล้วก็เป็นริมน้ำ คือมันไม่ใช่ป่าแบบ ป่าน่ากลัว โอก็เลยเดินไปได้ แล้วก็ความ bluebell ทำให้เพลินเดินเข้าไปลึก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 ได้ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆแบบ close up เนาะว่าหน้าตา bluebell เป็นยังไงเนาะ นี่แหละ ดอก bluebell ตะการตา แถมมาดูฟรีด้วยไม่ต้องเสียตังค์ ธรรมชาตินี่มันดีจริงๆ สถานีต่อไปเราจะไปทานอาหารเช้ากันที่เบลลิงแฮม Bluebell ตรงนี้เป็น <coughs> ตรงนี้จะอยู่ระหว่างทางไป เบลลิงแฮมกับวาร์คค่ะ จะมีซอยลับที่มีแต่เรา มีไม่กี่คนที่จะรู้ว่ามี bluebell
Only Henry's still there.
ออกไปพักสมองแป๊บหนึ่งกลับมาบ้านก็มาเจอกับความอลเวงเหมือนเดิมค่ะ <laughs> สองตัวนี้ นิ่งคือหลับขยับคือไล่กัดกันนะ <laughs> มันเป็นกระบวนการหนึ่งในการปรับตัวของแมวนั่นแหละ โตก็สังเกตดูภาษากายของมาริโอนะ ถ้าเขาเจ็บจริงๆอ่ะเขาคงแบบไม่มาหยอกกับเอ็ดดี้หรอกใช่ไหมเห็นไหมหยอกกลับส่วนเอ็ดดี้อ่ะก็แบบไม่ได้กัดน้องแรงนะ มันเป็นการสอนกันด้วยแหละว่าเลเวลขนาดไหนการเรียกว่ากัดหรือหยอกกันอะไรเงี้ย คือก็สอนน้องไม่ให้กัดแรงนั่นแหละโอว่านะ โอก็คอยนั่งดูถ้าเกิดว่าเอ็ดดี้ทำน้องเจ็บจริงอ่ะน้องคงแบบว่าไม่เล่นด้วยหรือว่าหาที่หลบ แต่เนี้ยน้องกลับมาหยอก สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้มีแดด เราก็เลยลองมาส่องดู bluebell ดิเวลามีแดดจะสวยไหม เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปในเมืองเฮกแซมกันต่อ ไปดูต้นไม้ วันนี้มารถโอ เพราะว่ารถโอมันขนต้นไม้ได้ Thank you, Hugh. Hopefully we got a good shot.
Well, like last time, but with sunshine.
วันนี้ได้กลิ่น bluebell ด้วยนะคะเพื่อนๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ กลิ่นคล้ายๆ ดอกอะไรวะ คล้ายๆดอกลาตีเลยนะ แต่กลิ่นอ่อนกว่าดอกลาตีบ้านเรา อ่อนๆแบบจางๆ นี่อันนี้ฝั่งนี้ สวยเนาะ มีคนมาร่วมเดินด้วย เดี๋ยวก็คือจะไปกันต่อละ ไปทานอาหารเช้าที่เบลลิงแฮม แล้วก็ถึงจะมีแรงไปเดินสวน นี่ก็เป็นถนนเนาะ คนจะรู้จักตรงนี้น้อยค่ะเพื่อนๆ คนรู้ไม่รู้เยอะ เพราะมันเป็นทางฟาร์ม สวยมากเลย โอกับฮิวดีใจมากเลยที่เจอ จะได้มีที่มาดู bluebell ทุกปีละ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นสถานที่แบบที่ท่องเที่ยวด้วยอ่ะ คนไม่ได้รู้เยอะ ต้องคนที่แบบปั่นจักรยาน มาเล่นแถวนี้จริงๆ ถึงจะรู้ อยู่ใกล้ริมแม่น้ำด้วย บรรยากาศดีดี สวย ฝั่งนี้ผมไม่ได้เดินเลยวันนี้ โอเดินแต่ฝั่งนู้น แต่สวยทั้งสองฝั่งค่ะ ตอนนี้ท้องเริ่มร้องจอกจอกแล้ว <laughs> หิว <laughs> หิวข้าว อันนี้เป็นรถโอนะคะเพื่อนๆ ขี่ไปทำงานทุกวัน ส่วนรถสปอร์ตเป็นรถฮิว ฮิวชอบความเร็ว ส่วนโอไม่ชอบความเร็ว
Drive, it's easy to drive, but I feel like I'm driving a boat.
รถโอมันขับง่าย gearbox ก็ง่าย พวงมาลัยก็เบา
It's all very easy, but I don't feel involved in it.
มันขับง่ายแบบสบาย relax มากรถโอ ส่วนรถฮิวมันสนุกมัน fun เพราะว่า gearbox มันดี gearbox ของ MX-5 มันดีกวนตีนแต่ฮิวบอกว่า MX-5 มันไม่ใช่รถเร็วหรอก ถ้าเกิดมันไม่ได้เร็วหรอก ถ้าขับกับรถสปอร์ตอื่นๆเขาก็แซงได้สบาย เพราะว่ามันไม่ได้มีความเร็วอะไรมาก แต่สำหรับโอ โอเป็นคนปกติไม่ได้ชอบความเร็วอะไรอยู่แล้วเนาะ โอก็เลยว่ามันเร็ว มันแบบ มันเหมือนมันรถมันดึกดึกเกินไปนะ ก็บอกไม่ถูกเนาะ <laughs> ว่ามันดึกดึกกันคืออะไรเนาะ ถึงแล้วเบลลิงแฮม วิลเลจนี้จะอยู่ไกลจากตัวเมืองเฮกแฮมมาก ในวิลเลจก็เลยมีอะไรทุกอย่างครบครัน มี co-op มีร้าน village shop ที่ขายของทุกอย่าง hardware everything jingle bell ในบ้าน แล้วก็มี post office มีโรงแรมหลายที่มี care home คือใหญ่อะเบลลิงแฮม โอกับฮิวจะบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้หมู่บ้านที่เราได้บ้านเบลลิงแฮมก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าอยู่ ช่วงบ่ายนะ หลังจากเราให้อาหารแมวเสร็จเราก็มาที่ Kirk House
Kirkharle.
Kirk House Courtyard Garden วันนี้มีอีเวนต์รถคลาสสิก รถ collectible เขามาโชว์ตัวกันนะคะนู่น Well,
Well,
you spark your joy.
it's fun to look at.
คำแรกเลย ชอบ หน้ายาวมากเลยรถคันนี้ Incredible. What make is it
Jaguar, it's a Jaguar E-Type.
Jaguar E-Type.
Probably the greatest sports car ever made. Well, maybe not. British sports car.
คันนี้สีฟ้าสวยๆ คันนี้ MX-5 รุ่นแรกๆ
This is the first model with the pop-up headlights.
ไฟหน้าแบบป๊อปได้ รุ่นแรกๆ อันนี้ Morris Cooper ส่วนอันนี้ Austin Mini ที่บอกว่ารถประเภทนี้มันก็คือรถมินิ แต่ปัจจุบันคนที่เขาทูนเครื่องยนต์คือปรับจังหวะของเครื่องยนต์เนาะก็เรียกไม่เป็นว่า tuning มันคือภาษาไทยเรียกอะไรเนาะคนที่ tuning ที่มีชื่อเสียงก็คือชื่ออะไรนามสกุลคูเปอร์นี่แหละ มันก็เลยกลายเป็นมินิคูเปอร์ทำสวนที่บ้านต่อนะคะ ปีนี้ไม่มีเวลาเพาะเมล็ดเลย เลยต้องซื้อเขามาปลูกเอาสวัสดีวันอังคารที่ 10 พฤษภาคมค่ะ ครีมนีเวีย มาอยู่ที่นี่หน้าหนาวนะ อาบน้ำวันละครั้งเองอะเพื่อนๆ รู้สึกแบบว่า สกปรก ครีมนีเวีย ต้องนีเวียถึงเอาอยู่ หน้าไม่หนาวแล้วสำหรับฝรั่งค่ะสำหรับเรายังหนาวอยู่ ครีมนีเวียนี่ อยู่เมืองไทยนี่ทาไม่ได้เลยเพราะว่า รู้สึกว่ามันหนัก แต่มาอยู่นี่ ทาได้สบายด้วยความที่อากาศมันแห้ง แค่นี้เองอะเพื่อนๆทาครีมแล้วก็ เสร็จไม่แต่งหน้าอะไรเลย นั่นเสียงลูกโอร้องแล้วเพื่อนๆ มันได้ยินเสียงโอพูดเว้ยมันเลยร้อง นั่น ตัวนี้ไม่มีเสียงก็ร้องนะ Morning Eddie Morning Mario ฮิวบอกว่า มาริโอออกเสียงไทยเกิน นั่นมันนึกว่าออกไปประตูนู้น มาริโอ Morning เฮ้ย No ห่วย ดื้อนะนี่ ไปหาเอ็ดดี้เลยให้เอ็ดดี้จัดการ นั่นจัดการเลยเอ็ดดี้ เอ็ดดี้บอกเอ็ดดี้จะไม่ยุ่ง ไม้เนี้ยเอาไว้กั้นไม่ให้มันคุยกันนะ ดูมันเลื่อนโหกั้นไว้แบบนี้ แล้วประตูมันมีรูไง มันเลื่อนเรียบร้อยแมวนี่ไหม รักกันแล้วเหรอเดี๋ยวนี้นะ ตูดหมึก ยังแยกให้นอนกันอยู่นะคะไม่ได้ให้นอนห้องเดียวกันเพราะว่า กลัวมันจะกัดกัน ตัวเนี้ย เขากัดไม่ได้กัดแรงหรอกแค่เอาหน้าไปจูๆที่พุง มันก็กรีดเอาไว้ก่อนอ่ะเอ็ดดี้ ใช่ไหม เอ็ดดี้ ไม่ใช่เอ็ดดี้ เรียกผิด มาริโอ ดูเพื่อนๆดูมาริโอนะ ตรงไข่นะฮะไข่ขาวขาวขึ้นไปจนถึงคางเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย รักน้องดิลูก รักน้องแล้ว มาร้านกาแฟอิตาเลียนร้านนี้ทีไรปิดทุกที เราเลยต้องไปกินกันที่ โรงแรมเบอร์มองนะคะกินกาแฟกัน หลังจากไปเดินซื้อไข่กันมา วันนี้อากาศเย็นลมแรงมากด้วย กลับมาจากช้อปปิ้ง อ๋อ นอนด้วยกันแล้วหืม ตอนแรกผมก็เป็นห่วงนะ จะกัดกันหรือเปล่า กลับมาจะมีใครเละหรือเปล่า เต็มไปด้วยเลือดหรือเปล่า ปรากฏว่า โอ้โห นอนกลางวันด้วยกันเลย เดี๋ยวเอาของลงจากรถก่อน
That's a busy morning, that.
Yes.
Normally, Eddie would get up.
อืม
Not interested.
นอนกันสบายใจเลย เนี่ยซื้อของใช้ประจำอาทิตย์ มีข้าวซูชิด้วยว่าจะลองห่อซูชิโรอีกรอบหนึ่งรอบที่แล้วนี่เละตุ้มเป๊ะห่อไม่เป็น
Okay.
I've spoiled it.
Oh,
Sorry.
you know that.
มา เข้ามาเลย เข้าไป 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 Good boy. ไหนดูไข่ครั้งสุดท้าย <laughs> ก่อนจะโดนรีมูฟ Good boy เอดี้ เฮ้ย no อย่าเลีย ออกมาเลย อย่าเลียขวด อย่าเลียก้น หิวเอ็ดดี้ just lick his ball.
It's all right. A little bit of licking's fine.
Look, he can walk.
Yeah. As long as it doesn't open up and start bleeding all over the floor, it's fine. You might even get a little bit of blood. The vet seems to know what.
But people said you should let them lick.
How do you stop them?
Just by doing that.
What, all the
นี่ลูกชายหลังทำหมัน นี่คุณพ่อ เหนื่อย ส่วนตัวเล็กต้องแยกให้มาอยู่ในครัว ช่วงนี้เป็นช่วงเขานอนกลางวันค่ะ แต่เอ็ดดี้นี่ยังไม่ยอมนอน อันนี้อาหารเย็นวันพฤหัสที่ 12 นะคะ เป็นผัดหน่อไม้แกงเผ็ดหมู เจอเมนูที่โอกับฮิวชอบเหมือนกันเลย อันนี้โอทานกับข้าวนะคะ อันนี้ของฮิว ของฮิวจะทานกับข้าวผัดไข่ดอกกระหล่ำเนี่ยค่ะ เป็นเมนูที่เราสองคนเพิ่งค้นพบชอบเหมือนกัน อร่อยดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนี้บ้านเริ่มสงบแล้วค่ะ สองคนเริ่มเข้ากันได้ เช้านี้เราสองคนก็ไป Farmer Market ค่ะ มีทุกเสาร์ที่2ของเดือน ซื้อกาแฟแถม dog biscuit นะเพื่อนๆ คิดถึงตอนทำงานแบ็คแคนยอน เสิร์ฟกาแฟพร้อมกับบิสกิตที่มันรูป ABC อ่ะ มันเป็นไซส์แบบนี้เลยอ่ะ ดูเอาเด้อ ดีนะเนี่ย ที่น้ำมันมีไม่เยอะเนี่ย มันชอบทำของหกทำอะไรตกแมวพันธุ์เนี้ย